ปลานู่นน่ะเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฝ้ายอยู่หน้าตลาดไร่วนาสินอีกแล้วค่ะ ก็จะพามากินของอร่อยที่ไร่วนาสินนะคะ วันนี้มาพร้อมรถเข็นด้วย <laughs> ซื้อของเยอะมากแล้วก็ซื้อบ่อยมากนะนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะที่ ต้องซื้อของไปขายอะฝ้ายคิดว่าต้องมาตลาดนี้นะ ตลาดไร่วนาสินเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะจะมาซื้อข้าวเหนียวหมูทอด ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้เขาขายหรือเปล่า คือข้าวข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ เราต้องเดินไป ตรงโน้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เขาขายหรือเปล่า ส่วนใหญ่อะที่ฝ้ายไปอะคือคนอะจะเรียงคิวเยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่าวันนี้นะคะก็มาซื้อ หมูทอดเจ้าโปรดอีกแล้วค่ะ อันนี้คือหมูกระจกใช่ไหมคะ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
ใช่อันนี้แดดเดียว
อ๋อหมูแดดเดียวแล้วอันนี้
อันนี้หมูกระเทียมค่ะ
หมูกระเทียม อันนี้
แล้วก็ไก่กระดูก
ไก่ เอ็นไก่กระดูกแล้วก็มีตับนะคะ
แล้วก็ตับ
อันนี้เราสั่งทั้งหมดสิบห่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้คนงานที่โครงการเรานะ เช้าๆแบบนี้นะคะ ปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ตีสามถึงสิบโมง
ตีสามอยากจะมาตอนประมาณตีสี่มากเลยเพราะของต้องเยอะมากๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่มาช้าหน่อยนะคะก็อ่าแต่
ค่ะ
ของก็โอ้โหเยอะมากข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่นึ่งวันละกี่ห่อนะเอ้ยนึ่งวันละกี่โลนะคะ
แปดสิบโล
แปดสิบโล ฝ้ายบอกได้เลยว่าร้านเนี้ยนะเป็นร้านที่น่าจะเป็นร้านหมูทอดที่ขายดีมากๆในพัทยาเลยนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ โอ้โห อันนี้คือซี่โครงหมูเหรอคะ คือน่ากินมาก เป็นร้านหมูทอดคนลุมนะคะ ฝ้ายชอบร้านนี้มากๆอ่ะ อร่อยมากแต่ฝ้าย
แยกอย่างละห่อ
ชอบตื่นไม่ทันนะ
แยกอย่างละห้ารอแป๊บนึงนะไม่เป็นไร
<laughs> โทษนะคะ นี่ค่ะก็จ้วงจ้วงใส่เลยนะคะ <laughs> น่ากินมาก ปกติของจะหมดประมาณกี่โมงคะ
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ โอ้โหแบบ ใช้ข้าววันละแปดสิบโล ใช้หมูวันละกี่โลเนี่ย ตอนเนี้ย
วันละร้อยโล
วันละร้อยโล ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยมาลองชิมร้านนี้นะคะ ยังไงก็ต้องมาลองชิมค่ะ อยู่หน้าตลาดไร่วนาสินนะคะ ตลาด อันนี้เขาเรียกตลาดเก่าเหรอคะใช่
ตลาดไร่วนาสิน
ตอน
ตลาดเย็น
ตลาด เย็นใช่ไหมตลาดไร่วนาสินตลาดเย็นนะคะ ครบแล้วใช่ไหมคะ
คะครบแล้วค่ะขอบ
ครบครบนี่นะคะคือ ข้าวห่อละสามสิบบาทเยอะมากๆ ขอบอกเยอะมากๆ มีหมูกรอบนะคะ หรือว่าหมูกระจกนะคะ อืม แล้วก็หมูแดดเดียวนะ น่ากินมาก สามสิบบาท คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายก็สมความตั้งใจอยากแล้วค่ะ ได้หมูทอดสิบห่อนะคะ วันนี้จะเข้าไปโครงการก็เลยจะซื้อไปฝากเอ่อ ช่างในโครงการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าโครงการปลายฝันนอร์ดิกนะคะ ซึ่งเป็นโครงการของพี่วินนะคะ <laughs> ก็ วันนี้เอาข้าวมาให้ช่างนะคะ แต่คงไม่ได้ถ่ายตอนที่เอาให้ช่างก็เดี๋ยวอัปเดตโครงการให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ โครงการปลายฝันนอร์ดิกสามนะคะ ก็ผ่านไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เป็นรูปเป็นร่างและเหลือใส่สุขภัณฑ์นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลย ติดต่อได้เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม หนึ่ง สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง นะคะ ทำเลดีมากตรงนี้ ยังไงเข้ามาดูช่องลำยองสตอรี่นะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ